สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้ค่ะแอดจะมาเล่า spoil ฉากสำคัญนะคะที่ทำให้พระเอกกับนางเอกเนี่ยเขาเหมือนใจตรงกันเข้าใจกันว่าต่างคนต่างก็มีความใส่ใจแล้วก็รักกันมากขนาดไหนนะ อันนี้เนี่ยมันเป็นฉากที่เขาได้ปล่อยตัวอย่างออกมาก่อนล่วงหน้านี้แล้วนะทุกคนก็คือฉากหวานๆที่เห็นพระเอกเนี่ยนอนอยู่บนเตียงแล้วก็มีนางเอกเป่าขลุ่ยให้ฟังรวมทั้งฉากจูบด้วยอ่ามันขมวดอยู่ในซีนเดียวกันทุกคนมาค่ะมาฟังแอด spoil ค่ะแอดเนี่ยก็คือได้มาจากนิยายที่เป็นภาษาจีนที่แอดไปดำน้ำมานะเล่าความเดิมตอนที่แล้วก่อนที่แอดเนี่ยเล่าว่าพระเอกเนี่ยมั่นนางเอกได้ยังไงใช่ไหมแล้วก็บ้านนางเอกพยายามจะหาเหตุผลว่านางเอกเนี่ยกิริยามารยาทไม่เรียบร้อยเพื่อที่จะเทงานแต่งแต่ว่าไม่สำเร็จเพราะว่าฮ่องเต้บอกว่าอ๋อไม่เป็นไรงั้นก็ส่งนางเอกเข้าวังมาเรียนกับฮองเฮาใช่ไหมทีนี้เรื่องราวชีวิตในวังของนางเอกเนี่ยนะก็คือค่อยๆดำเนินไปมันก็ไม่มีอะไรมากหรอกนะทุกคนในซีรีส์อาจจะมีโน่นนี่นั่นมาก็จะมีอ่านนางเอกโดนแกล้งบ้างอะไรบ้างแต่ทีนี้มันมีอยู่วันหนึ่งนางเอกเนี่ยได้รู้ความจริงว่าพระเอกอะแอบส่งคนสอดแนมในความรู้สึกของนางเอกก็คือโดนสอดแนมเพราะว่าทุกเรื่องที่นางเอกทำไม่ว่าจะอยู่ในบ้านหรือว่าอยู่ที่วังก็คือพระเอกเนี่ยรู้ทุกเรื่องแบบละเอียดยิบ นางเอกเนี่ยพอรู้เรื่องก็โมโหไงแต่ว่าก็สับสนเหมือนกันคือตัวเองเนี่ยอยากจะกำจัดหูตาพระเอกที่อยู่รอบตัวแต่รู้ว่าพระเอกเนี่ยหวังดีแต่ครั้งนี้เนี่ยนะทำให้พระเอกกับนางเอกเนี่ยก็เย็นชาใส่กันแล้วก็ทะเลาะกันแล้วคราวนี้ฮ่องเต้ก็เลยสั่งให้นางเอกเนี่ยไม่ต้องไปกลับวังกับบ้านแล้วให้มาอยู่ในวังกับฮองเฮาเลยค่ะแล้วสองคนนี้เนี่ยก็เย็นชาใส่กันยาวๆเลยจนถึงงานวันเกิดฮองเฮาค่ะคราวนี้นะนางเอกเนี่ยก่อนหน้านี้ช่วงระหว่างที่เย็นชากับพระเอกอะนางเอกเนี่ยโดนองค์หญิงห้าส่งลูกน้องส่งสหายเนี่ยมารังแกนางเอกผลักตกน้ำตอนนั้นนางเอกเนี่ยก็คือว่ายขึ้นฝั่งไปโดยที่ไม่ได้คิดอะไรไม่ได้พูดอะไรคือไม่ได้โต้ตอบเพราะว่าวางแผนแก้แค้นไว้ด้วยตัวเองแล้วก็ไม่ได้บอกพระเอกเพราะว่าตีกันอยู่ไงทะเลาะกันอยู่ใช่ปะนางเอกเนี่ยจดจำความแค้นนี้ไว้แล้วก็พอผ่านไปจนถึงงานวันเกิดฮองเฮาผ่านพ้นไปได้ด้วยดีก็จัดการแก้แค้นคนที่รังแกนางเลยค่ะคราวนี้ไอ้พวกทั้งแปดคนเนี่ยนะก็ทนไม่ได้ก็มาพร้อมองค์หญิงห้ามาฟ้องฮองเฮาว่าโดนนางเอกรังแกแต่ว่าคือไม่มีหลักฐานแล้วพอนางเอกถามว่าอ้าวแล้วทำไมนางเอกจะต้องแก้แค้นด้วยล่ะพวกนี้ก็คือหลุดปากออกมาว่าเพราะว่าพวกนางเนี่ยผลักนางเอกตกน้ำไปเมื่อวันก่อนคราวนี้ค่ะรู้กันหมดเลยเรื่องนี้เนี่ยนะคนที่โมโหที่สุดก็คือพระเอกซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนางเอกก็ให้คำตอบพระเอกว่าที่ไม่ได้บอกก็เป็นเพราะว่านางเอกเนี่ยอยากจะแก้แค้นด้วยตัวเองไงแล้วที่ไม่ได้พูดออกไปก็คือตอนนั้นยังทะเลาะกันอยู่ถูกไหมล่ะแต่พระเอกคือเสียใจมากบอกว่านางเอกอ่ะไม่เคยเชื่อใจไม่เคยไว้ใจตัวเองเลย เพราะว่าสาวๆพวกนั้นไม่รู้สักหน่อยว่านางเอกว่ายน้ำเป็น แสดงว่าถ้านางเอกว่ายน้ำไม่เป็นวันนั้นก็คงตายไปแล้วหรือเปล่า นางเอกจะแน่ใจได้ยังไงว่าไอ้คนพวกนั้นเนี่ยมันล้อเล่นหรือว่าจงใจฆ่านางเอกนี่คือฟังแล้วก็ร้องไห้เลยนะ แล้วพระเอกก็คือพูดด้วยความเสียใจว่านางเอกเนี่ยคงไม่ได้ชอบโหลเหยาแต่ที่ยอมแต่งกับโหลเหยาเป็นเพราะรู้ว่าโหลเหยาเนี่ยไม่มีความสามารถจะลงมือจะทำร้ายนางเอกได้ก็เลยสบายใจ แต่กับพระเอกอะคือไม่เหมือนกัน คือพูดง่ายๆพระเอกคือเสียใจที่นางเอกเนี่ยเหมือนระแวงไม่เคยเห็นในความห่วงความดีของพระเอกที่มีมาตลอดเลยอะ พอคุยกันเสร็จพระเอกก็ไปเลยค่ะ ไปไหนคะ ไปแก้แค้นไอ้แปดคนนั้น โอ้โห โคตรสะใจ นางเอกเนี่ยอยากจะตามพระเอกไปนะ ไปห้ามไปอธิบาย แต่ว่าคือออกจากวังไปเองไม่ได้ไง นางเอกเนี่ยนะทำอะไรไม่ได้ก็ต้องกลับไปปรนนิบัติฮองเฮาค่ะ แล้วตกค่ำนางเอกกับฮองเฮาก็ได้ข่าวร้ายของพระเอก คือพระเอกกำลังจะโดนฮ่องเต้ลงโทษ เพราะว่าในเวลาแค่ครึ่งวันพระเอกไปจัดการกับคนที่รังแกนางเอกทั้งแปดบ้านครบอย่างไว นางเอกเนี่ยรีบไปคุกเข่าบอกฮ่องเต้ว่าพระเอกไม่ผิด แต่พระเอกกลับพูดว่าไม่ต้องขอร้อง เพราะว่าพระเอกเนี่ยทำเองแก้แค้นเองรับผิดเองนักเลงพอ โอ้โห นี่ก็คือย้อนที่นางเอกเนี่ยเพิ่งจะพูดกับพระเอกไว้ไง คราวนี้เนี่ยนะนางเอกก็เลยแบบว่าอ้าวแล้วที่นางเอกโดนผลักตกน้ำมันเกี่ยวอะไรกับพระเอกด้วย พระเอกก็โยงว่าเพราะว่านางเอกต้องแต่งงานกับตัวเอง ก็เลยต้องเข้าวัง ก็เลยต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ไง คืออ่านตรงนี้แล้วก็แบบพระเอกแบบนี้ก็ได้หรอ ได้หรอฮองเต้เนี่ยนะบอกว่าตามกฎเนี่ยต้องถึงขั้นต้องเนรเทศ นางเอกรีบบอกว่าจะไปด้วย <laughs> แต่ฮองเต้ก็บอกว่าอ่ะเอาไปเบาๆพอโบยห้าสิบไม้ ส่วนองค์ชายห้าก็โดนไปด้วยนิดหน่อย องค์ชายห้าคือยังไงคะ คือจริงๆอยู่ในสถานการณ์ค่ะ ตั้งแต่วันที่นางเอกตกน้ำวันนั้นรู้เรื่อง แต่ว่าไม่บอกใครเพราะเห็นว่านางเอกก็คือว่ายน้ำขึ้นฝั่งไปได้เองอะจึ้งไหมล่ะ คราวนี้ค่ะนางเอกคืออึ้งไปเลยที่พระเอกเนี่ยโดนโบยตั้งห้าสิบไม้ แล้วพระเอกก็คือโดนพาตัวออกไปอย่างสงบกับองค์ชายสาม แล้วนางเอกพยายามจะไปช่วยคืออยากจะไปขวาง แต่ก็คือเข้าไปขวางไม่ได้ไง โดนคนรับใช้เนี่ยกดตัวเอาไว้อีกทีนึง นางเอกก็คือเสียใจมากทนไม่ไหวร้องไห้ แล้วก็บอกว่าอย่าตีพระเอกได้ไหม แต่ว่าระหว่างฉากเศร้านี้เองนี่ตัวอย่างนี่คือตอนแรกคิดว่ามันเป็นซีนอารมณ์นะทุกคน แต่ว่าอ่านนิยายคือแบบอะไรคะ ฮ่องเต้กับฮองเฮาค่ะมายืนแอบดูฮ่องเต้คือตื่นเต้นดีใจใหญ่ที่เห็นนางเอกร้องไห้ สรุปฮ่องเต้จงใจแก ฮ่องเต้เอกการละครมาก คือไม้ที่โบยพระเอกเนี่ยไม่ได้ทำให้พระเอกเจ็บ แต่องค์ชายสามนี่คือโดนจริงนะ <laughs> โดนจริง แล้วฮ่องเต้ก็ยังบอกฮองเฮาว่าห้ามบอกนางเอกเด็ดขาด คือจริงๆพระเอกก็ตอนแรกก็ไม่รู้เรื่องไง แต่สักพักก็คือเดาได้ ฮ่องเต้สายชงบาริสต้ามือหนึ่งของพวกเราคืออยากจะรู้ว่านางเอกเนี่ยจะเสียใจไหมกับเรื่องนี้จะมีใจให้พระเอกจริงไหมโอ้โหทุกค น แล้วนางเอกก็คือแบบว่าร้องไห้หนักมากถามพระเอกว่าเจ็บไหม แล้วก็มีองค์ชายสามที่เป็นคนพาตัวไปใช่ไหมก็คือสมรู้ร่วมคิดไงกับฮ่องเต้ก็คือกลอกตามองบน เออ แล้วพอลงโทษเสร็จมีคนคนหนึ่งค่ะที่อยากจะเรียกร้องความเป็นธรรมมากก็คือองค์ชายห้าเพราะว่าเจ็บตัวอยู่คนเดียว แล้วพอหันไปมองพระเอกจริงๆพระเอกไม่ควรจะต้องบาดเจ็บแต่พระเอกค่ะ สืบทอดการละครมาจากฮ่องเต้ใช่ปะแกล้งสลบเฉยเดียว มันกลายเป็นฉากตลกไปได้ยังไงไม่รู้ทุกคน อันนี้ไม่รู้ว่าซีรีส์นี่คือจะทำให้ตลกหรือเปล่านะ หรือว่าจะแบบเจ็บจริงอันนี้ไม่แน่ใจ คือคืนนั้นพระเอกเนี่ยนะก็คือบาดเจ็บก็เลยต้องนอนในวังพระเอกนี่โตมาในวังเพราะงั้นก็คือมีห้องมีเรือนตัวเองจ้าฮ่องเต้ค่ะยังเนียนเอกการละครต่อมาดูการทำแผลแล้วก็ยังสั่งสอนนางเอกไปด้วยอีกต่างหากนางเอกนะถึงขั้นแบบว่าน้ำตาคลอบอกว่าจะไม่กล้าดื้อแล้วก็ไม่กล้าซนอีกแล้วโอ๊ย ฮ่องเต้นะเตรียมจะขยี้ต่อแต่ว่าโดนฮองเฮาค่ะเมียถลึงตาใส่ฮ่องเต้ก็เลยต้องยอมถอยไปแต่ฮองเฮาด้วยความเคืองเพราะว่าอันนี้คือฮองเฮาไม่ได้สมรู้ร่วมคิดนะแล้วก็ไม่ชอบใจที่นางเอกโดนหลอกแบบนี้ก็เลยลากนางเอกกลับไปด้วยเออคือช่วงเวลาที่เขาอยู่ด้วยกันเนี่ยความสัมพันธ์ของนางเอกกับฮองเฮามันก็เหมือนแบบแม่กับลูกสาวเออสองคนนี้เขามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะคราวนี้นางเอกก็คือปรนนิบัติฮองเฮากินข้าวแล้วก็เข้านอนใช่ไหมเสร็จนางก็แอบย่องไปหาพระเอกตอนดึกด้วยความเป็นห่วงทำเอาพระเอกฉันแอบดีใจลึกๆเลยจ้ะแล้วนางเอกนะก็เอามาให้ทั้งน้ำแกงทั้งผ้าห่มพระเอกก็เลยจัดการเอาผ้าห่มเนี่ยคลุมทั้งคู่แล้วฉากนี้เขาก็ได้จูบกันแหละแก ฉันว่าต้องได้แหละต้องได้เออซีรีส์ก็คือต้องได้จังหวะนี้แหละเออจะรอดูเลยนะแล้วนางเอกก็ให้พระเอกดื่มน้ำแกงที่นางเอามาส่วนตัวเองก็ไปเปิดหน้าต่างเพื่อระบายอากาศแล้วก็คือเป่าขลุ่ยให้พระเอกฟังอันนี้มีในซีรีส์มีในตัวอย่างแน่นอนเพราะว่าแอบเห็นฉากนี้แล้วแหละเพลงเนี่ยนะก็คือเสียงขลุ่ยเนี่ยลอยไปจนถึงตำหนักฮ่องเต้กับฮองเฮาฮ่องเต้นี่คือแบบว่าวางใจแล้วแล้วก็ดีใจที่พระเอกอ่ะได้เจอคนที่จะร่วมทุกข์ร่วมสุขในอนาคตไปด้วยกันแล้วคือจริงๆแล้วในซีนนี้เนี่ยนะพระเอกกับนางเอกก็คือคุยกันเยอะมากแต่ว่าแอดไม่รู้จะเล่ายังไงดีเพราะคิดว่าซีรีส์เขาอาจจะปรับคำพูดให้มันไพเราะแล้วก็น่าฟังอันนี้ก็เลยจะขอ spoil แค่ประมาณนี้ว่าฉากนี้มันเป็นหนึ่งในจุดเปลี่ยนเลยนะระหว่างที่แอดอ่านมาเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนางเอกกับพระเอกเนี่ยนางเอกเหมือนก็แบบเออทำใจยอมรับเรื่องงานมั่นแล้วก็ค่อยๆพยายามที่จะเรียนรู้ที่จะอยู่กับพระเอกที่จะค่อยๆทำความเข้าใจกันแต่ว่าพระเอกอะคือไม่รู้แล้วก็ไม่เข้าใจนางเอกว่านางเอกเนี่ยกำลังคิดอะไรอยู่มันเหมือนกับแบบเหมือนต่างคนต่างรู้สึกดีต่างชอบกันแต่ว่ามันไม่ได้คุยกันให้เคลียร์ทุกคนแต่ว่าหลังจากฉากนี้ไปความสัมพันธ์ของพระนางก็คือแบบว่าแน่นแฟ้นขึ้นมากเลยแหละจ้า ซีนนี้เนี่ยนะคะน่าจะเป็นซีนที่เราจะต้องดูวนๆไปแน่นอนเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องราวการเติบโตยิ่งขึ้นแล้วก็อาจจะมีการพรากจากแล้วแหละทุกคนคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะอ่ะไปฟินกันแค่ตรงนี้ก่อนละกันเนอะทุกคนสวัสดีค่ะ